Oh my God.
เสี่ยงตายแบบนี้ไม่เอาดีกว่าอาจเจอลูกหลง เสี่ยงไปก็ไม่คุ้มเดี๋ยวรักถล่มล้มไม่ทันรู้ตัว ไม่ ชัวร์อย่าหาเรื่องมาให้เจ็บเก็บ ไปให้พ้น ปล่อยใจให้หลงก็คงปีปนหลบไม่พ้นก็ตาย ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่อยากใจหาย ปลอดภัยไว้ก่อนเพลอตัวไม่ได้อันตรายน่ากลัว save ไว้ดีกว่าดูสถานการณ์ก่อนใครมีหลักประกันใจ save ไว้ดีกว่าดูสถานการณ์ก่อนกลัวจะไม่ปลอดภัย ไม่ชัวร์อย่าหาเรื่องมาให้เจ็บเก็บ ไปให้พ้น ปล่อยใจให้หลงก็คงปีปนหลบไม่พ้นก็ตาย ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่อยากใจหาย ปลอดภัยไว้ก่อนเพลอตัวไม่ได้อันตรายน่ากลัว save ไว้ดีกว่าดูสถานการณ์ก่อนใครมีหลักประกันใจ save ไว้ดีกว่าดูสถานการณ์ก่อนกลัวจะไม่ปลอดภัย save ไว้ดีกว่าดูสถานการณ์ก่อนใครมีหลักประกันใจ save ไว้ ดีกว่า ดูสถานการณ์ก่อน กลัวจะไม่ปลอดภัย save ไว้ดีกว่า ดูสถานการณ์ก่อน ใครมีหลักประกันใจ save ไว้ดีกว่า ดูสถานการณ์ก่อน กลัวจะไม่ปลอดภัย save ไว้ดีกว่า ดูสถานการณ์ก่อน ใครมีหลักประกันใจ save ไว้ดีกว่า ดูสถานการณ์ก่อน กลัวจะไม่ปลอดภัย
สองสาม สวัสดีครับ พวกเราทีมจิ้งเหลนดำ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม วันนี้เราจะมา เสนอเรื่องความปลอดภัยนะครับ เย่เย่
สวัสดีครับกับผมนายวิชัยแซ่เซี่ยง สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คณะ วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตสงขลาครับ
สวัสดีครับ ผมนายมะสุเพียน มณีสาและ เรียนสาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตสงขลาครับ สำหรับอาจารย์ผู้สอนครับ อาจารย์ไชยยะ สอนได้ เยี่ยมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจรัสพงศ์นามสกุลสุวรรณพงศ์ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ เรียนสาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาครับ รู้สึกวันนี้ที่มาถ่าย MV รู้สึกสนุกมากครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายจักรพัฒน์สินสโมสร เรียนสาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม วันนี้ได้มาถ่าย MV ความปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะทำให้ คนที่ ได้ชม ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฉัตรชัยพฤกษวานิช ชื่อเล่นชื่อตั้ม ศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตสงขลาครับ
สวัสดีครับ ผมนายบัสรีโทษแปรชื่อเล่นชื่อบาสครับ ศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคมนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ อยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับวิทยาเขตสงขลาครับ ความรู้สึกที่ถ่าย MV วันนี้ครับ รู้สึกว่าแย่นะครับผม เพราะว่า
เนาะ
<laughs> ผมนี่เป็นตัวแบบว่า ตัวร้ายตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ
ทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพบโลกนี้จะน่าอยู่เพียงใด
พวกหน้าหืนครับ เป็นเบื้องหลังนี่เบื้องหลัง ทำไมดูเว็บไซต์ สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงครับวันนี้ MV พูดมั่งสิครับพูดมา
สาวสวยบางมอ
ปือมังตั้มมันนี่ตั้ม MV อันมาที่ไอ้หน้าแดงนี่ ไอ้ลูกอื่นนี่จะ
แค่ให้หัวใจของเรา
ไม่มีพี่
ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู Yeah ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้ แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู Yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็เข้าใจ อยู่ร่วมกันด้วยรักโลกนี้จะงดงามเพียงใด